ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คามิโคจินะครับ ส่วนหนึ่งของชูบุ National Park ปรากฏว่าฝนตกครับเราจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะครับ ก็เลยเป็นอุปสรรคมากครับกับการถ่ายรูป แต่ก็ยังได้เจออยู่นะครับใบไม้เปลี่ยนสี สวยไหมสวยมากครับ
สวยมีอยู่ต้นเดียวให้เราเนี่ย
ไปไปมามานี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยกันเท่าไหร่เลย ฝนตก
เจอแต่ฝนครับ
ภาพพี่กิ๊กโอ้เมื่อคืนคนใน Pinterest มาเต็มที่มากเลยอะ
เออ นี่มุมเขาครับ
หนึ่งสองสาม
สวยจริงๆ อยากจะอยู่นี่สัก สี่ห้าวัน หนาวมาก
หนาวมาก คือต้องก่อนบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมาเราเตรียมตัวด้วยการแบบ ดูอุณหภูมิใช่ไหม เขาบอกว่าของเราเนี่ยเลขสองตัว แต่ตอนเนี้ย อ้ายหนาวมากอะมือแดงมาก
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสไปกัน
เป็นไงอ่ะ
ไป ต่อที่ กระเช้า
เดี๋ยวเราไปไหนนะคะ
กระเช้าสองกิโล ไปตรงที่เดิมก่อนไปก็จะขึ้นรถบัส โอเคครับไป หลังจากที่ออกจาก คิโมจิไม่ใช่ ที่ไหนนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว หลังจากที่ออกจากอุทยานนะครับแล้วก็มา ขึ้นกระเช้าเพื่อจะมาทานข้าว ที่ชั้นสองของกระเช้านะหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นยาว ทานข้าวก่อนหิวมากเลยครับ อากาศหนาวมากเลย ใบไม้เปลี่ยนสีอื้อหือ แจ่มโอเคทานข้าวกันก่อน ฟาร์ม ปรากฏว่าเรามาถึงช้าไปสิบห้านาทีร้านอาหารปิดไปแล้ว เราก็เลยขึ้นกระเช้าต่อ โอ้โห ดอกไม้ไอ้ต้นไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยเลยหันมาดูอีกทีเอ้า
อ้าวหมอก
มีแต่หมอก แสดงว่าสูงมากนะครับเราจะขึ้นสู่ยอดเขา
หูอื้ออีกต่างหาก
กระเช้าเราจะวิ่ง ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทาง สอง กิโลเมตรนะฮะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที มัวมาก มัวมาก ใช่ ตอนนี้สวยมากเลย แต่มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ ไปข้างบนเลยดีกว่า นั่งกระเช้าขึ้นมาตั้งไกล สุดท้ายแล้ว เราก็มาเจอกับภาพนี้ครับ ชึง
มีแต่หมอกมองไม่เห็นเลย
ชึ ง ชึง
นั่งรถมาสักหลายกิโล
ชึง ใบไม้เปลี่ยนสี
เพิ่งรู้ว่าใบไม้เปลี่ยนสีนี่มันเป็นสีขาวนวลขนาดนี้
ขาว
มันนวลได้ใจจริงๆ ไหนอะ Oh my god มานี่ไงป้ายป้ายสักหน่อย
อ๋อ นี่คือความสูงนะครับ บอกว่าเทือกเขาแต่ละที่จะมีชื่อของเขานะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีความสูงว่าจะสูงเท่าไหร่ใครไปพิชิตมาแล้วบ้าง
อย่า
ส่วนเรามาทางกระเช้า
เด
สบาย
สบาย
โอ้ย ฝนตก ฝนตกแล้ว ไป กลับดีกว่า มีน้ำหมอก
คุณเป็นอะไรคะคุณเป็นอะไร
อะไรน่าไม่มีอะไร
เฮ้ย เราอะ
เอ้ย
เดี๋ยวรออีก เอาอีก เอาอีก